เช้าๆมาดูนกกันนะคะ ดู ทุ่งนาบ้านเรานะคะ ดูนกดูนกดูนก สวยมาก เมื่อวานฝนตกนะคะ ถ่ายเขาไม่บินวันนี้เขาบิน บ้านเราอยู่ใกล้วัดสองวัดนะคะ ก็จะได้ยินนะคะ วันนี้วันพระนะคะ หน้าบ้านก็เสียงนกยังเจี๊ยวจ้าวเหมือนเดิมนะ ส่วนตรงนี้ก็เนี่ยค่ะ นกมากันแต่เช้าเลยดู หมาก็เยอะนะคะ เพราะว่าอยู่ข้างวัดแล้วทีนี้มีคนเอาหมามาปล่อยที่วัด เขาก็จะวิ่งอยู่แถวนี้ค่ะ เป็นฝูง เนี่ยทุ่งนาบ้านเรานะคะ ต้นมะพร้าว อันนี้ให้เขาเช่านะคะ โอ้ลมพัดเย็นเลย อากาศเย็นนะคะ ดูนกกัน โอ้โห ลม ขนตั้ง โอ้สวย เดี๋ยวเราเดินไปดูฝั่งโน้นกันดีกว่านะคะ นี่นะคะ ทุ่งนาบ้านเราคือใกล้บ้านนะคะ ก็ถนนตรงนี้ เพราะบ้านเราเป็นหลังสุดท้ายของซอยนี้นะคะ อันนี้เป็น ที่ของลุงที่เขาให้คนมาเช่าทำอ้อยนู่นบ้านเราอยู่ตรงนู้นนะคะ เนี่ยค่ะใกล้ๆเลยนะคะ อันนี้ถนนเทศบาลก็มาทำให้นะคะ ไปเราเดินไป ทุ่งนากัน ไปเดินไปดูฝั่งโน้นนะคะ พอมีถนนตรงนี้ก็คือ ชาวบ้านก็สะดวกนะคะ ก็ขับลัดจากในซอยนี่ค่ะ แล้วก็ขับเลาะวัด ไปตลาดนะคะ ซึ่งทางนี้จะเป็นทางเข้าหลังตลาด นี่นะคะ ตรงต้นไม้เยอะๆคือวัดป่านะคะ บ้านเราก็จะอยู่ใกล้ๆเลยค่ะ เดินมาทำบุญได้ ส่วนวัดใหญ่ก็จะต้องไปทางตลาดซึ่งไม่ไกลค่ะ เนี่ยค่ะ เสียงน้องแน้งน้องแน้ง มุมนี้ก็สวยเนาะนี่ ดู นี่นะคะ ตรงนี้ เลี้ยวตรงนี้ไปก็จะเป็นวัดป่าเนี่ยนะคะ ใกล้บ้านเลยค่ะ ส่วนอ้อยนี้ก็คือปกติแถวนี้จะทำนาแต่อันนี้เขาให้เช่านะคะ คนเขาก็เลยมาทำอ้อย เนี่ยค่ะ ที่เห็นรั้วคือวัดนะคะ เป็นวัดป่านะคะ แล้วเราก็เลาะไปค่ะ เข้าตลาดได้ นี่นะคะ บ้านเรา อันนี้ก็จะเป็นทุ่งนาเรานะคะ ที่ให้เขาเช่าอยู่ทุกวันนี้นะคะ ถนนนี่ก็เป็นความโชคดีนะคะ ที่เทศบาลทำให้นะคะ นี่ก็ทุ่งนาเราให้เขาเช่านะคะ ต่างจังหวัดก็จะดีแบบนี้นะคะ อากาศดี วันนี้ฝนไม่ตกนะคะ ก็เลยเดินมาได้ นี่เขาเตรียมไถแล้วก็เตรียมจะทำนารอบใหม่นะคะ ซึ่งคนที่เขาเช่านี่คือแบบเขาเช่าเยอะมากหลายที่นะคะ เดินไปดูข้างหลังกัน ไปดูนกอีกใกล้ๆถนนนะคะ ที่เห็นต้นไม้ที่ปลูกไว้เนี่ยค่ะ เตี้ยๆ เป็นต้นดอกไม้นะคะ นายกมาปลูกไว้ อันนี้ทางไปวังทับเกวียนนะคะ เสียงนกเยอะดีจัง พยายามจะเดินไปด้านท้ายนะคะ ไปข้างหลัง ไปดูนก ไปดูใกล้ๆ อ่ะ อันนี้อะไรคะเนี่ย อันนี้เขาก็สร้างพื้นที่นะคะ จองพื้นถิ่น
เอาที่ไทยนะคะ
ดูบิน โน่นเริ่มบินนะคะ ธรรมชาติล้วนๆนะคะ โอ้ย ไปไหนกัน เหมือนเรามารบกวนเขานะ เขาเลยบินหนีไปก่อนดูธรรมชาตินะคะ เวลาเรามาบ้านเนี่ยค่ะ ชอบมาเดินทุ่งนากัน อันโน้นกลุ่มนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ เนี่ยค่ะ เยอะมาก ดูลมพัดให้ดูลมพัด อากาศดี อันนู้นเขาพยายามไล่นกให้บินนะคะ ไล่ใหญ่แล้ว ประมาณเหมือนรังแกสัตว์นะ <laughs> เพื่อคลิป บินกันใหญ่เลย เอ้า ดู สวย โอ้ย ธรรมชาติ ไม่ต้องไปไกลเลยค่ะ อยู่บ้านเรานี่เอง ทุ่งนาบ้านเรา ค่ะ แก่แล้วก็อย่างเงี้ยนะคะ โหยหาชีวิตวัยเด็ก <laughs> ไปกันหมดแล้วค่ะ ไปแล้ว ประมาณว่ามารบกวนไปดีกว่า ไปเราก็กลับบ้านบ้างนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมค่ะ สวัสดีนะคะ